คนที่มีอาการปวดต้นคอปวดร้าวลงไปที่แขนแล้วมีอาการชามือชาแขนร่วมด้วยเนี่ยอยู่ท่าไหนก็ไม่ดีขึ้นเลยไม่มีช่วงไหนที่มันหายปวดเลยใครที่เริ่มมีอาการพวกนี้อยู่ก็ควรจะต้องพบแพทย์โดยด่วนนะครับ มีอาการปวดที่บริเวณต้นคอปวดร้าวลงมาที่บริเวณแขนบางครั้งมีอาการชาที่บริเวณปลายมือใครที่มีอาการนี้อยู่ครั้งที่แล้วเราสอนสาเหตุของอาการปวดพวกนี้ไปแล้วนะครับสาเหตุมันก็คืออาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาสอนวิธีการตรวจร่างกายเบื้องต้นครับกับคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทเนี่ยเราจะจัดการตรวจร่างกายกับมันแบบไหนมาดูกันเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับคนที่มีอาการปวดต้นคอปวดร้าวลงไปที่แขนแล้วมีอาการชามือชาแขนร่วมด้วยเนี่ยอาการมาจากหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทใน อี พี นี้เราจะมาดูเรื่องของการตรวจร่างกายครับทีนี้เรามาดูเรื่องของอนาโตมีกับการตรวจร่างกายก่อนเนาะเพราะว่าการที่เราจะมาตรวจร่างกายโดยเราไม่รู้โครงสร้างอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมถูกไหมทีนี้เรามาอย่างนี้ครับการตรวจร่างกายที่ผมจะสอนเนี่ยมันจะไม่ใช่การตรวจร่างกายที่นักกายภาพหรือคุณหมอเขาตรวจร่างกายให้คนไข้นะแต่มันจะเป็นการตรวจประเมินด้วยตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะไปตรวจให้เพื่อนได้หรือมันก็ไม่ใช่คอร์สที่เป็นคอร์สสำหรับสอนนักกายภาพบำบัดหรือสอนสหวิชาชีพของเรานะฮะการสอนครั้งนี้จะเป็นการสอนสำหรับคนที่เป็นคนไข้จริงๆนะทีนี้หมอนรองกระดูกต้นคอก็คือหมอนรองที่มันอยู่ระหว่างกระดูกต้นคอแต่ละชิ้นนะครับมันก็จะมีขั้นทุกข้อเลยนะฮะการที่เราจะเช็คว่ามันมีหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นไหมเราจะเช็คอย่างนี้ครับตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันมีการยื่นมากดทับเส้นประสาทหรือเปล่าช่วงการเคลื่อนไหวของต้นคอของเราเนี่ยมันมีช่วงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็มีการทดสอบพิเศษครับเป็นการทดสอบที่จะไปกระตุ้นให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปริ้นออกมาทับเส้นประสาทหรือไปทำให้ช่องทางเดินของเส้นประสาทที่มันลงไปที่แขนเนี่ยมันตีบแคบเข้าซึ่งทำพวกนี้แล้วถ้ามันมีอาการปวดหรือมันทำให้เราไม่สามารถทำได้มันก็จะสงสัยได้ว่าเราน่าจะมีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทแล้วครับครับสำหรับสิ่งแรกที่เราควรจะต้องประเมินเลยก็คือลักษณะอาการของเราก็อย่างเช่นอาการปวดที่เราพูดถึงนะครับตำแหน่งที่ปวดมีตำแหน่งใดบ้างสมมุติว่าเราปวดข้างใดข้างหนึ่งคือซ้ายหรือขวาเราต้องระบุได้ชัดเจนว่าปวดข้างซ้ายหรือขวามีอาการปวดที่บ่าหรือทางด้านหน้าอกหรือเข้าไปที่สะบักทางด้านหลังมีอาการปวดที่บริเวณต้นแขนหรือหลังต้นแขนท้องแขนนะนะหรือ ตรงนี้หรือหน้าแขนแบบนี้หรือฝ่ามือหลังมือตำแหน่งพวกนี้สัมพันธ์กับอาการปวดคอไหมยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเงยคอเวลาที่เราก้มคอมีอาการปวดร้าวลงไปไหม เราต้องจำให้ได้และระบุให้ได้ชัดเจนเงยคอปุ๊บมีปวดร้าวเลยก้มคอปุ๊บมีปวดร้าวเลยนะฮะปวดตรงไหนสามารถบอกตำแหน่งของอาการปวดได้เช่นเดียวกันนอกจากอาการปวดก็คืออาการชาจริงๆมันเกิดขึ้นได้ไม่ปวดแต่ชาหรืออาจจะทั้งปวดทั้งชาหรืออาจจะชาอย่างเดียวก็ได้ดังนั้นเราจะต้องระบุตำแหน่งของมันให้ค่อนข้างชัดเจนว่าชาตรงไหนปวดตรงไหนทีนี้เมื่อเราสังเกตแล้วนะครับว่าเรามีตำแหน่งของอาการปวดเนี่ยแบบไหนให้เราสังเกตต่อครับอาการปวดที่เกิดขึ้นปวดตลอดเวลาหรือปวดแค่บางเวลาปวดตลอดเวลาหรือปวดแค่บางเวลาคำว่าตลอดเวลากับบางเวลาต่างกันยังไงตลอดเวลาหมายถึงนอนก็ปวดขยับซ้ายขยับขวาก็ปวดทำอะไรปวดเท่าเดิมตลอดเวลาอยู่ท่าไหนก็ไม่ดีขึ้นเลยไม่มีช่วงไหนที่มันหายปวดเลยอย่างนี้เรียกปวดตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเรามีอาการปวดอยู่แปดปวดแป๊บแต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งอาการปวดมันหายไปแต่พอสักพักหนึ่งเรามาขยับผิดท่ามีปวดอีกแล้วอันนี้คือปวดไม่ตลอดเวลาเป็นปวดบางเวลาต่อมาที่เราควรจะต้องรู้เลยก็คืออาการปวดที่มันเกิดขึ้นมันจะปวดตอนไหนบ้างสิ่งที่ทุกท่านดูจากคลิปนี้แล้วควรจะต้องได้คือเราต้องสังเกตตัวเองให้มากขึ้นนะครับทำอะไรจะปวดมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นตื่นนอนขึ้นมามีอาการปวดไหมระหว่างวันเป็นอย่างไรแล้วก้มอ่านหนังสือเงยคอเอียงคอแปรงฟันพวกนี้อาการปวดมันเป็นมากขึ้นไหมนี่คือทำอะไรแล้วจะมีอาการปวดมากขึ้นต่อมาทำอะไรแล้วอาการปวดนั้นหายไปยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราได้นอนพักเวลาที่เรานวดผ่อนคลายพวกนี้คือเวลาเราพักแล้วอาการดีขึ้นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทราบเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องสังเกตครับอีกอันนึงที่เราควรจะต้องสังเกตครับคืออาการปวดเกิดขึ้นตอนกลางคืนไหมตอนกลางคืนนอนได้ไหมถ้าอาการปวดมันรบกวนตอนกลางคืนแสดงว่าอาการมันค่อนข้างจะรุนแรงกว่าแต่ถ้าใครที่สามารถนอนหลับได้โดยที่อาการปวดมันไม่ได้รบกวนเนี่ยถือว่าโชคดีอาการก็ยังไม่หนักมากนะครับที่เราควรจะต้องมาดูต่อก็คือการสังเกตโดยการใช้ตามองนะส่องกระจกดูหัวไหล่สองข้างเท่ากันไหมมีความ balance กันของกล้ามเนื้อไหมมีกล้ามเนื้อมันลีบลงไหมคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทในระยะเวลาหนึ่งกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ถูกใช้งานเพราะว่ามันปวดมากเราก็แบบคอยพยุงแขนไว้ตลอดเวลาพอมันไม่ได้รับการใช้งานกล้ามเนื้อมันจะเริ่มฝ่อลีบครับใครที่เริ่มมีอาการพวกนี้อยู่ก็ควรจะต้องพบแพทย์โดยด่วนนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีการกดทับของเส้นประสาทค่อนข้างเยอะแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นการประเมินจากการสังเกตอาการและการดูแค่นั้นนะต่อมาเรามาเช็คต้นคอกันสิว่า ต้นคอเราเนี่ยมันมีอาการจากหมอนรองกระดูกคอเสื่อมไหมอยากให้รู้อย่างหนึ่งว่าอาการปวดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใกล้ข้ออยู่สองข้อนะข้อแรกคือกระดูกต้นคอข้อที่บริเวณบริเวณคออีกข้อหนึ่งคือข้อไหล่ข้อคอกับข้อไหล่อาจจะทำให้มีอาการปวดที่บริเวณเนี้ยคอบ่าวิธีการตรวจแยกประเมินว่าอาการเนี่ยมันเป็นจากคอหรือเป็นจากไหล่ให้เช็คง่ายๆตามนี้วิธีการให้ดูที่ต้นคอก่อนนะผมจะตรวจที่คอให้ดูก่อนนะแล้วอย่าลืมครับสัมพันธ์กับอาการที่เราพูดเมื่อข้างต้นก็คืออาการปวดร้าวลงแขนเนี่ยขยับคอปวดลงแขนเลยไหมดูนะให้เริ่มจากนั่งสบายๆตัวตรงหลังตรงนะครับแอนอกเงยคอขึ้นในลักษณะนี้ เงยสุดแค่ตึงๆที่หลังต้นคอหรือว่ามีอาการปวดร้าวลงแขนถ้าใครที่เริ่มมีอาการปวดร้าวลงแขนอันนี้เริ่มไม่ค่อยดีละแต่ถ้าใครที่เงยคอแล้วแค่ตึงๆไม่มีอาการปวดเนี่ยโอเคต่อมาครับก้มคอคอตรงๆก้มคอลงถ้าใครก้มคอลงแบบนี้ไม่มีอาการปวดอะไรก็โอเคแต่ถ้าก้มคอแล้วมีอาการปวดแปลบลงแขนไม่ดีเหมือนกันต่อมาครับตรงเหมือนเดิมนะหลังตรงคอตรงแขนวางสบายๆเอียงคอไปด้านตรงข้ามเอียงหาข้างปวดมีอาการปวดร้าวลงแขนไหมถ้าไม่มีแค่ตึงๆก็เปลี่ยนไปเอียงอีกข้างนึงนี่กลับมาคอตรงไม่มีอาการใช้ได้หันหน้าครับหันหน้าไปด้านซ้ายมีอาการปวดร้าวลงแขนไหมนะครับหันมาขวามีปวดร้าวลงแขนไหมแบบนี้นะครับถ้าไม่มีก็โอเคแสดงว่าอาการคุณไม่ได้รุนแรงแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเผื่อเริ่มมีอาการปวดตึงร้าวลงแขนให้ระวังเมื่อกี้ผมเช็คที่ต้นคอแล้วเรามีอาการปวดลงแขนไหมถ้ามันไม่มีเรามาเช็คที่ไหล่ต่อวิธีการเช็คที่ไหล่ครับง่ายไม่ยากนะฮะแขนวางข้างลำตัวแบบนี้กางแขนมาแนบหูถ้าเราเนี่ยยกแขนขึ้นมาแล้วไม่ปวดอะไรเลยหรืออาการชาที่บริเวณมือเนี่ยมันหายไปด้วยเนี่ยแสดงว่าปัญหามันน่าจะมาจากคอหรืออีกกรณีหนึ่งสามารถรีเช็คได้อีกอย่างหนึ่งหันหลังเอามือไขว้หลังในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเอามือดันออกมาในลักษณะนี้ครับ ถ้าเราไม่ปวดที่ไหล่แสดงว่าโอเคต่อมาเราสามารถไปต่อนะไปต่อแบบนี้ยกแขนขึ้นสูงอย่างนี้ถ้าเผื่อเรามือขัดอย่างนี้แล้วไม่มีอาการปวดเลยก็แสดงว่าปัญหามันไม่ได้มาจากหัวไหล่ครับปัญหามันน่าจะอยู่ที่ต้นคอต่อไปนะครับเราจะมาตรวจประเมินโดยการใช้เทคนิคพิเศษในการตรวจด้วยนะฮะเป็นเทสพิเศษที่สามารถเอามาวิเคราะห์ได้ว่าอาการปวดมีโอกาสที่จะเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมผมให้สองเทคนิคนะเทคนิคแรกนะครับให้เรานะครับนั่งตัวตรงแบบเดิมนะครับแล้วค่อยๆค่อมหลังลงนะเอามือนะปิดจมูกปิดปากไว้แล้วก็ลองเบ่ง เหมือนเราจามอ่ะถ้าเราจามปิดแล้วมีอาการปวดแปลบตามเส้นประสาทตามลายของอาการปวดนะจากต้นคอนะล้าวลงไปที่แขนแล้วมีอาการชาหรือไม่มีก็แล้วแต่นะมีอาการมากขึ้นนะแสดงว่าเราอาจจะมีปัญหาจากตัวหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทแล้วครับส่วนอีกเทคนิคนึงนะครับให้เรานะครับนั่งตัวตรงนะครับยืดอกขึ้นนะฮะหนีบสะบักเข้าไปข้างหลังนิดนึงนะครับให้เราเคลื่อนไหวต้นคอแบบ combine นะ combine คือทำสองแบบนะวิธีการคือให้เราหันหน้าไปประมาณสักสี่สิบห้าองศาแล้วก็เงยหน้าขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศาเหมือนกัน ค้างไว้นะฮะถ้าเรามีอาการปวดแป๊บร้าวลงแขนเนี่ยสงสัยได้ว่าอาจจะมีการกดทับเส้นประสาทครับเพราะว่าท่าที่เราตรวจเมื่อกี้จะเป็นท่าที่ปิดให้ตัวรูของเส้นประสาทมันแคบลงซึ่งในคนปกติถ้ารูพวกนี้มันแคบมันก็ไม่มีอาการอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการกดทับแต่ถ้าเผื่อเป็นคนที่เริ่มมีหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นเนี่ยหรือข้อต่อที่บริเวณทางด้านหลังมันเริ่มตีบแคบจะเริ่มมีการกดทับเส้นประสาทชัดเจนครับแล้วเรารีเช็คอีกข้างหนึ่งด้วยนะเช็คอีกข้างหนึ่งเทียบกันครับถ้าทำด้านนี้อาการอีกด้านก็ไม่มีอะไรก็แสดงว่าเราน่าจะมีปัญหาข้างที่เราเงยแบบเมื่อกี้นั่นแหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับการตรวจประเมินร่างกายด้วยตัวเองนะอย่างที่บอกด้วยตัวเองอันนี้ไม่ใช่คลิปสำหรับสอนตรวจประเมินในคนไข้นะครับเป็นการที่คนไข้เนี่ยตรวจด้วยตัวเองก่อนเนาะพอเราตรวจด้วยตัวเองเราเห็นแล้วเราเจอปัญหาละคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการบริหารจัดการกับอาการปวดคอร้าวลงแขนเนี่ยแหละรักษาหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทเนี่ยรักษาได้นะฮะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาด้วยตัวเองได้ด้วยจริงๆแล้วใครที่มีอาการปวดคอร้าวลงแขนต้องไปพบแพทย์ไปพบนักกายภาพบำบัดให้เรียบร้อยดูคลิปของเราเสริมความรู้เข้าไปแล้วอาการที่เราเป็นอยู่มันจะดีขึ้นครับสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ก่อนเป็นการตรวจประเมินเบื้องต้นนะครับ อี พี ถัดไปจะเริ่มเป็นการบริหารเก็บหมอนรองกระดูกเข้าที่ครับเฮ้ยน่ากลัวจังเลยเก็บหมอนรองกระดูกเข้าที่มีวิธีจริงๆแต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวเราลองไปติดตามกันดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ ไลน์ ใส่ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ